มรสยธามิโชติระโสยธาสัพพิติโยวิวาสันติสาภโรโควินาศติมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
ท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ช่องมณี channel นะคะ ก็มา พบปะกับท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคยอีกแล้วนะคะ ที่วัดเรือล่มนะคะ
ไม่เคยไม่ไป
ค่ะวันนี้ก็ มีคุณพี่นะคะ สองท่านนะคะ แล้วก็กับลูกสาวนะคะมา ขอโชคขอลาภที่วัดเรือล่มนะคะ ก็ได้ข่าวว่าเป็นผู้โชคดีด้วยนะคะ มาจากพระแก้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจุดธูปนะคะ แก้มือนะคะ แก้มือใหม่นะคะท่านผู้ชม เกือบถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ พูดแล้วแอดขนลุกมากเลยนะคะท่านผู้ชม
ร่วมแข่งใช่ไหมไปไปไป ไปไปจับจับ ไปไปไปเทียนครับ สาธุสาธุก่อน สาธุก่อนสาธุสาธุสาธุ
ค่ะคุณพี่เขาก็กำลังนะคะลูบ
แกดูดูตะเบนปาก
ที่ไม้พายนะคะขอโชคขอลาภที่ไม้พายนะคะ
นะ งวดที่แล้วเต็มเต็มยังซื้อห้าสิบบาทเป็น
มาจะขนาด
เห็นไหม ไม่เห็นแต่เลขสองล่ะฮะ ไปไหนอ่ะ แล้ว
เห็นแต่เลขสองบ่คะ
เห็นแต่เลขสองเลย
ตรงไหนเนาะคะเนาะจุดไหนคะ
สองสามบ่แล้วแต่คนเห็นนะ
อืมพี่เห็นเป็นสองสาม
อืม สาม
ตรงเรือลำที่หนึ่งเนาะเห็นเป็นสองสาม ที่ผ่านมาโชคดีไหมคะ
โชคดีนะแต่ไม่ค่อยเล่นหวยใต้ดินถ้าเกิดเล่นหวยใต้ดินถูกอยู่แต่ส่วนมากจะซื้อลอตเตอรี่
ค่ะ
มากกว่า
จะซื้อลอตเตอรี่มากกว่า
<laughs>
ที่ผ่านมาถูกไหมคะพี่
ถูกถูกบ่อย
ถูกกี่ใบคะ
สองใบมั่ง
สองใบ
สี่ใบมั่งห้าใบมั่งแล้วแต่
อ๋อ เลขท้ายหรือว่ายังไงคะ
เลขหน้าส่วนมากจะเป็นเลขหน้า
ส่วนมากจะเป็นเลขหน้า
ครับ
แล้วที่พี่ว่ารางวัลที่หนึ่งอะค่ะ
นั้นผิดเลขหน้าตัวเดียว
ผิดเลขหน้าตัวเดียว งวดไหนคะ
โอ้เป็นปีแล้วมั้ง
อ๋อ เป็นปีแล้วเนาะ
ใช่
อ๋อ เกือบถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะพี่เนาะ
ที่มาที่ที่มานี่
เคยมากี่ครั้งแล้วคะ
ที่มาเนี่ย สองครั้งแล้วมั้ง
สองครั้ง
นี่นี่ครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
ครับ
มารอบนั้นเกือบถูกรางวัลที่หนึ่งผิดไปตัวเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ มาเซียมซีนั่นแหละ
อ๋อ ซี เอ็ม ซี
ใช่เซียมซีได้เลขเลยซื้อตามเซียมซีนั่นแหละ
อืม ซี เอ็มซีได้เลข อ๋อค่ะ
มาวันนั้นมา พ่อพามาเซียมซีมาได้ครับ
เดี๋ยวเราคอยดูกับคุณพี่นะคะ อ่า มาขอโชคขอลาภที่เรือลำที่หนึ่งก็ เห็นเป็นสองสามนะคะ แล้วคุณพี่ก็ก็จะไปเสี่ยมซีนะคะ เซียมซี อ่า ขอโชคนะคะ เดี๋ยวเราตามคุณพี่ไปเลยนะคะ
เรา ขอโบนัสมาเข้าคำลาบเออ เลขอะไรเนี่ย
ตัวไหนเนาะคะเนาะ
เลขอะไรเนี่ย เลขสิบเอ็ดเหรอ
ใช่ไหมคะ สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ด
แหมโบนัสจะเอาขาไปงั้นหรอก มันบาปสาธุก่อน
เลขสิบเอ็ดนะคะ พูดกับเห็ด
มาพูดอ่ะ เห็นให้เลขอะไร
หนูกลับบ้านนะ
อืม เห็นให้เลขอะไร
ไม่มันเห็นมันมีเลือด
หืม
เลือก
ใช่
เป็นยางมันหนูเป็นยาง ไม่ใช่เป็นสองอีกบทสองอะไรนี่
สองอีกแล้วบ่คะ
อืม ฝันได้จับปลาไหลสองตัวปลาไหลใหญ่อะไรนะ
ทะเลเผือก
ปลาไหลเผือกใช่
อืม
ปลาไหลเผือกสองตัวตกมาไง
จ้ะ ฝันใช่ไหมคะ
มันดู ใช่ฝันฝันฝันเมื่อคืนนี่แหละ
ฝันตอนไหนคะ โอ้ฝันเมื่อคืน
ปลาไหลเผือกสองตัวจับ
อืมจับได้ไหมคะ
มาดู จับได้อยู่ จับได้แล้วก็ปล่อยอย่างนี้นะ
อ๋อจับได้แล้วก็ปล่อยอ๋อ
<laughs> เพราะว่าปล่อยเนี่ยบ่
เนาะ
เหมือนตอนนั้นที่ฝันเนาะ
จ้ะ
ไอ้อะไรนะ หนอนมันร่วงมาจากข้างบนเนาะไอ้เราเป็นคนกลัวหนอนใช่ไหม
ค่ะ จ้ะ
นั่นแหละงวดที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งนั่นแหละหนอนตัวใหญ่อะ
อืม จ้ะ
มันร่วงมันร่วงลงมาไง
มันร่วงลงมา
มันทับตัวก็ปัดทิ้งไง
อ๋อเหรอ
เขาว่าไม่น่าปัดทิ้งแต่ว่าเห็นหนอนในเรากลัวหนอนไง
เพราะเรากลัวเนาะ
ปัดไง
จ้ะ
พอหวยออกมาเขาว่าไม่น่าปัดเลยทางถูกรางวัลที่หนึ่งแน่
อืมจ้ะ ก็ดวงเรายังไม่ถึงเนาะ
อืม เหมือนเมื่อคืนด้วยปล่อยด้วย <laughs> ปลาไหลเผือก
<laughs> อันนี้เห็นตัวไหนคะเมื่อกี้นี่
ฮะ
เห็นตัวไหนคะเมื่อกี้
นี่เห็นเลขสองตรงนี้นี่แหละนี่
เลขสองตรงดอกเห็ดเนาะ
ใช่เลขสองนะ แล้วแต่คนมองหรอกเนาะเรา
จ้ะ
เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมองยังไง
ใช่ค่ะมัน แล้วแต่ โชคของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
ใช่
ตาของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ
ขอบคุณครับ
จ้า
น่าจะมีลอตเตอรี่มาขายเนาะ
จ้ายังไม่มาค่ะ อ่าคุณพี่นะคะที่เดินทาง มาจากกรุงเทพและมาอ่า มาบ้านเกิดอยู่สระแก้วนะคะ ก็มาขอโชคขอลาภนะคะกับ เจ้าแม่ผีเรือล่มนะคะ ขอจากเรือลำที่หนึ่งก็เห็นเป็นสองสามนะคะ พอมาขอตรงเห็ด ก็เห็นเป็นสองนะคะ
ไป
เห็นสองตัวเดียวค่ะตรงนี้นะคะ แต่ ซี เอ็ม ซี เมื่อกี้ก็ ซี เอ็ม ซี ออกมา ได้หนึ่งหนึ่งนะคะ
พ่อจะกลับแล้ว
เป็นผู้โชคดีด้วยนะคะ
คนเล็กนมมันก็ตัดหนก
ก็แล้วแต่ตาค่ะลุง
นอนเขาอยู่ในเห็ด
อ๋อจ้ะ
อ่าอ่าดูเล็กในเห็ด
แต่แอดก็มองเห็นเป็นเลขห้านะคะนี่ ห้าจุดนี้นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมนะคะ มองแล้วก็ส่อง พิจารณาดูนะคะ เห็ดนี้ก็กำลังออกมาใหม่นะคะท่านผู้ชม นานมาแล้วนะคะ ปีหนึ่งมาแล้วนะคะ งวดนั้นน่ะ เห็ดก็ออกมาแล้วนะคะ แต่ทีนี้ เด็กก็วิ่งเล่นนะคะ ก็เหยียบ เหยียบหักไปนะคะ อ่ามาปีนี้นะคะ เห็ดก็ออกมาอีกแล้วนะคะ ที่เดิมนะคะ จากตอไม้ที่เดิมนะคะ ตรงข้างเรือลำที่หนึ่ง นะคะ
ถูก ตกใส่มือ เอาทิ้ง โยนทิ้งโยนธูปทิ้ง